ขวาล่าง copy to clipboard อะไรเนี่ยล่ะ
เออมันจะแล้วก็มาวางใน เอ้ยทำไม
มันไม่ง่ายกว่าถ้าสมมติกูกดอย่างเงี้ย
เอ้ยเปิดดิเหี้ย
เราเปิด on player damage แล้วก็ game mode survival ไออันบนสุดเอาอะไรโหมดเลยเกมเมอร์โหมดเกมเมอร์เลยเออนะไอความยากระดับเกมเมอร์ดิเฮีย
เฮ้ยเลยเหี้ย
ของจริงแล้ว two
ไม่มีเหี้ยอะไรติดรัวเลย
go
เมาส์ยังฝืดเลยสัตว์
ต่อยไม้ไงวะ
ทำไมมาต่อยยังไงต่อยไม่ได้วะ
คืออะไรวะ
โอ้ยต่อยได้เก็บหินก่อนดิ
กด E เก็บหิน
กด เก็บหินเลยกดแถบมาใส่ช่องแล้ว
แท็บใส่ช่องอ๋อ โอเคมันบอก slap sap a tree sap a tree
สแลป ต้นไม้สแลบ
อ๋อจะมีเต็ม
ครับ เอ้ยครับโต๊ะเหรอดูดิ อ๋อคลิกขวาวาง unlock อ๋อนี่ไงขับของ
ทำไม เก็บไม้มันต้องกด E วะไอ้กด M ไปสัตว์เก็บของมันกด E ที่อะไรวะ
ไอ้เหี้ยแค่เขาของตั้งใจขนาดนั้นเหรอพี่ตาถลนออกมาเลย ยืนจ้องตาถลนเลยไอ้เหี้ย
เอ้ยข้าบัวในหิน
อืม อืมเฮ้ยในเนื้อ
เห็นบัว100 บาทเลย
แล้วมันมีบ้านด้วยนี่ บ้านใครวะ โอ้โหต้นไม้แม่งทุบอย่างนานเลย damage แม่งไม่เท่ากันด้วยนี่หว่าเวลาทุบแต่ละรอบเนี่ย มีติดขี้ด้วยไอ้เหี้ย
ยัดแป้ง
เสียงอะไรวะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
วิ่ง รัน
เออเหรอ โอ้ยอุ้ยตอนนี้เฉียดหน้ากูเลย
เต็มไม่ได้หมด เต็มไม่ได้หมด
ไอ้สัส
มันมาแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ย
บังไอ้เหี้ยตีเดียวตายพ่อมึงไอ้เหี้ย
ไปกดไอ้เหี้ยนะเอ้ยมันชุบได้
ไอ้เหี้ยไก่ทอง
มันบอกอะไรว่าแคนรีไว้ต้องลองก่อนนะอ๋อนี่ไงรีไว้ได้เกิดได้
ไม่เรื่องเหลือเรื่องนี้
พี่เอ็ก
ไก่ทองไม่จะฆ่ากูแล้ว
เอาหิน
เนื้อกระเด็นเลยเฮ้ยกระโดดแล้ว
ซ้ำศพด้วยไอ้เหี้ย
ไก่ทอง
ไอ้พันวิ่งไว้วิ่งไว้ เวงเวง เหี้ยหน้ามันเอ้ย
บ้า ไงกูว่า
ไอ้เด็กเหี้ย
แบะ ไม้ไม่แข็งแกร่งเลย
ยังไงเพื่อนกูยืนทุบแม่งโคตรโง่เลยใช่อ๋อ
เหมือนคนชวนนะพี่
อูดเห็นไม่ใช่อันนี้
ได้แล้วได้ pickaxe กับไอ้นี่แล้ว
อ๋ออันนี้โอเค pickaxe โอเค ทำไมกูไม่ค้ำขวานตัดไม้ก่อนวะ
โอ้ตาย
พี่เอกเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
โดนเบียร์
ขโมยของ ขโมย ของฟรีแม่งแค่10 กว่าวิ
แล้วไปไหนหมดแล้ววะ
ด้านล่างด้านล่าง
อยู่ข้างล่าง
ขึ้นมาเราจะเช็ดจอเป็นดาว มาแล้ว
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้มันเซ็ตไม่ได้เซ็ตไม่ได้ กำลังชุบ
ลายค่าของได้เหี้ย
มันทำอะไรเข้าของเอาไหมเอาไหม
เอาอยู่เฮีย
อุ๊ย อุ๊ยแรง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 
เอ้ยตีถอยตีถอยได้อยู่
กินกันกินกัน เอ้ยกินอาหารเพิ่มเลือดอุ๊ย
ตี
โอ้
ปลูกได้เหี้ยระวังนะ
กำลังกินกูกำลังจะตายไอ้เหี้ยกระดูกเหี้ยอะไรโคตรแรงเลยสุด
เฮ้ย เอ้ย นี่ไงนี่
กระดูก
ตีไงแบบ
ตาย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 เออนาฆ่ามึงนี้ได้ฆ่ามึงนี้ได้ได้เงิน
เออ
เป็นเฮียเลย
มีลูกธนูแต่ไม่มีธนูไอ้เหี้ยมันไม่มีธนูให้กูเนี่ยนะ
เออ
ไม่มีดาบเลยเหรอมันคราฟดาบไม่ได้วะ
เอ้ยเนี่ยเฮียของใครวะเนี่ยสัตว์
เดี๋ยวมีปลดล็อกก่อน
ทิ้งแม่งเฮีย
ไอ้เหี้ยต้นไม้ต้นเหี้ยเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
มาแล้ว
กูกลับบ้านก่อนนะเหี้ยถึง
กลัวดิ
บาท
<laughs> มันจะไม่ค่อยเหมือนบ้านสักเท่าไหร่
เฮ้ยการกำแพงได้การกำแพงได้
เฮ้ย
แล้วไอ้เหี้ยแบบโอ้ย
ไอ้เหี้ยมันเกิดมาอย่างนี้เลยเหรอ
เออมันสปอนลงมาเลย
ไอ้เพื่อน
คาดหวังอะไร
นี่เต็มกระบาล ทำลายข้าวของหาพ่อมึงโอ้ยอุ้ยแรงแรงแรง ไอ้เหี้ยมันแรง
ฉันกำลังจะตาย
<laughs>
นี่ ยาเหี้ยขอโทษ
ไอ้ค่า
กู
ไอ้
ของ
จะไม่ทำอะไรแล้ว
หมาจูอะไอ้หมาจูแม่งโคตรแรงเลย
โอ้ยไอ้หมาเหี้ย
อ๋อได้อยู่วิ่งตีแล้วออกอะ
ไอ้หมาจุดอ่อนอยู่ที่หัวเอา pickaxe กระเทาะหัวมัน
โอ้ย ไอ้เหี้ยมึงจะ เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนกูไหว
มึงเจอไม้ปัดแมวเดียวหน้าเลย
โอ้ยไอ้สีอ๋อไอ้สีฟ้ามัน
ตีไม่เข้าไอ้เหี้ย ตีไม่เข้าอะไรแหละ
ไอ้มันถึกจังวะเหลือแค่ pickaxe ว่ามันคือหินอะ
ตีอะ เออพี่เอ็กตีเอาสี
อุ้ย อ๋อ โอ้ยเหี้ยกูจะตายแล้ว อันน้องเพ
เห็นอยู่ครับ
ไอ้เหี้ยหินทีเดียวแม่งจากเลือดเต็มร้อยแม่งทีเดียวอ่ะจะตายอ่ะ
เออ เออ
มามามา
เลือดมันร้อยหรือเปล่าไอ้เหี้ย
มามามา pickaxe เหรอ มึงหินเหรอ เป็นหินเหรอมึงอ่ะ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ไอ้เหี้ยแม่งจะตุยเอา
เฮ้ยเฮ้ย เอ้ยตาย อ่ะ metal
เผาไอ้เหี้ยระบบไม่ครับ
ไม่
<laughs> เผาไงวะ
แล้วขนมปังก็ไปวาง
วางไปวางใช่ปะ
แป้งโด
วางแล้วแหละ
โอเค กำลังมาละ อุ้ยไอ้เหี้ยขนมปังเพิ่มมาแล้ว
แล้วมาเลย
เฮ้ยสู้ไหวอยู่สู้ไหวอยู่หมา เสียงหลงไอ้สัส
เออ
<laughs> ไม่เอาแต่ยืนมองนี่
<laughs> เอาเลยเว้ยสู้ๆ
เออไปแล้ว
ไอ้เหี้ยอะไรๆสัตว์ไอ้เหี้ยอยู่มาเลย
โอ้ยเย็นแม่มันตีของไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยโกเลมอ่ะ โอ้โห แป๊บนึง <laughs> มันเยอะไป ลุมเพื่อนกำลังไปช่วย
ปั๊มเนื้อปั๊มเนื้อไอ้สัตว์เนื้อไม่มีเลยก็มีไง
เอ ออุ้ยเหี้ยทีเดียวตาย ติดขี้ อุ้ยเอ้ย <laughs> กูไม่มีเนื้อเพื่อนกูไม่มีเนื้อ
ปั๊มเนื้อไอ้สัตว์เติมไว้เหี้ย ไอ้ข้างหลังกู เป็นเหี้ยล่ะ
เก็บมันโง่ไอ้เหี้ยกูบอกแล้ว